สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรัก ruk.sherene นะคะ ทางช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรารู้สึกว่าอยากอัดคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนดูหลายๆคน จะทำ One day with me นะคะ ก็คือวันนี้หลักๆแล้วเราจะไป JJ ค่ะ ก็คือจะไปซื้อของตกแต่งบ้าน เพราะว่ามีหลายๆคน DM มาถามนะคะว่าของต่างๆซื้อที่ไหน ซึ่งโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้เราก็ซื้อที่ JJ แล้วเรารู้สึกว่ายังมีของที่จะต้องไปซื้ออีกนะคะ ก็วันนี้จะตามไปเก็บ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะทำ list ไว้ให้นะคะว่าซื้ออะไรร้านไหนแนะนำอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปช็อปของที่ JJ และอยากมาอัดคลิปวิดีโอนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยรักทำอะไรบ้าง โดยที่วันนี้นะคะเราจะเริ่มการออกกำลังกายเลย เพราะว่าหลังจากที่ย้ายมาจากคอนโดแล้วก็มาอยู่บ้านเนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตมัน productive ขึ้นเยอะ มันมีอะไรให้ทำเยอะ มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบหลายๆอย่าง ไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะแต่หรือเห่อบ้านใหม่ก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าแบบชีวิตมันดูมีสีสันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง เริ่มเลย เดี๋ยวจะเริ่มจากการออกกำลังกายนะคะเพราะรู้สึกว่า วันนี้อยาก productive มากๆ อยากออกกำลังกาย อยากเริ่มแบบดูแลตัวเอง มาเริ่มเลยค่ะ โอ้ทุกคนดูเหงื่อ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย นี่แค่ครึ่งชั่วโมงเอง เป็นวันแรกที่แบบออกกำลังกายที่โอเคมากๆเลยค่ะ แต่อยากจะบอกว่าถึงเราจะเหงื่อออกเยอะมากนะคะ แต่กลิ่นของเสื้อผ้า ยังหอมเหมือนฉีดน้ำหอมตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มีถ่ายงานก่อนที่จะไปเจเจนะคะ เดี๋ยวก็มาตามไปดูกันเลย
อาบน้ำแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่วันนี้ใส่ชุดนี้ เอาจริงๆแล้วอ่ะคือมันไม่เหมาะกับการไปเดินสวนจตุจักรหรอกแต่เรารู้สึกว่าไหนๆก็จะถ่ายงานชุดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีถ่ายงานลิปสติกเนาะเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชุดนี้แหละ มันน่ารักดีอ่ะเพื่อนๆดูดิ OOTD นะคะก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ใส่กับกระโปรงนะคะผิวๆน่ารัก ตอนนี้นะคะรักอยู่ใน walk-in closet ของรักเอง ซึ่งยังไม่ได้เปิดที่ไหนเลยนะทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้ทำแบบ home tour ลงนะคะ ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิป spoil นะคะว่าใน walk-in closet ของรักเนี่ยจะมีอะไรบ้างขอพาไปแบบกรุบๆเล็กๆน้อยๆนี่ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะ คือรักยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าออกมาจากลังที่ย้ายบ้านมานะคะ แต่เตรียมซื้อไม้แขวนเสื้อไว้แล้ว จะแบ่งโซนเป็นโซนแบบเหมือนแต่ละสีต่างๆนะคะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อเนี่ย ซื้อมาไว้แล้วจะเป็นสีขาวนะคะ ของเราก็จะคุมโทนแบบนี้ให้มันเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะแอบ spoil เล็กๆนะคะ แขวนบ้างแล้วเสื้อผ้านะคะ นอกจากโซนด้านนี้แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเพื่อนๆนะคะ DM มาถามรักหลายคนเลยว่ามีการจัดการตู้เสื้อผ้าใหม่ๆอ่ะเพราะมันจะมีกลิ่นของสีค่ะทุกคนแล้วก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นอับๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตู้เสื้อผ้าใหม่เนาะมันก็จะมีความแบบอับอ่ะดังนั้นเนี่ยถามว่าการดูแลกลิ่นในตู้เสื้อผ้าทำยังไง อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเคล็ดลับเนาะเคล็ดลับความหอมของเราอย่างหนึ่งก็คือ การใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีกลิ่นหอมค่ะ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะติดทนยาวนานมากกว่า อย่างพวก diffuser ที่เอาไว้ในแบบตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะลอยอยู่ในอากาศอะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วอะเวลาเราใช้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราอยากให้มันเข้าลึกไปถึงเส้นใยพวกเสื้อผ้าต่างๆ ดังนั้นนะคะ เคล็ดลับของรัคคือ อยากให้ความหอมติดทนนาน การใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มคือมีผลมากๆ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับของรักที่ทำให้ในการออกกำลังกายหรือการทำ activity ต่างๆของรักอะค่ะ กลิ่นของเสื้อผ้าเนี่ยก็ยังหอมติดทนนานแบบไม่ต้องใช้น้ำหอมเลย รักใช้ตัวนี้เลยค่ะ Fineline ปรับผ้านุ่ม สูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series กลิ่น Sweet Sense กลิ่นหอมหรูเหมือนน้ำหอม counter brand ติดทนยาวนานกว่า 10 เท่า มี Triple Capsule ช่วยกระจายความหอมได้ยาวนาน พร้อมเทคโนโลยี FX Tech ที่สามารถกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุได้อีกด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเราเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของเราก็คือ มีความรู้สึกว่าเวลาเรารีดผ้าเนี่ยมันรีดได้เรียบง่ายมากแล้วก็ไวขึ้นด้วยค่ะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตัวนี้เขายังช่วยถนอมได้ลึกถึงเส้นใยผ้า ช่วยให้สีสันเสื้อผ้าเนี่ยดูสดใสอยู่เสมอ ตั้งแต่ใช้Fineline ปรับผ้านุ่มนะคะ สูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series กลิ่น Sweet Scent ก็หยุดพูดคำว่าหอมไม่ได้อีกเลยค่ะ เพราะว่าหอมหรูอยู่นาน 10 เท่าเลยจริงๆ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าใครอยากดู Walk-in Closet แบบเต็มรูปแบบให้รักจัดของให้ได้แบบครบๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ตอนที่ทำ home tour งั้นเดี๋ยวเรา จะไปกิจกรรมต่อไปก็คือเราจะไปถ่ายงานนะคะ แล้วก็จะตัดคลิปกรุบๆแล้วก็จะรีบไปสวนจตุจักรเพราะว่าเห็นมืดครึ้มมาแล้วกลัวฝนตกนะคะไปไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ JJ แล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาเดินช็อปของแต่งบ้านแล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เราสั่งโต๊ะบาร์แล้วก็สั่งแบบพวกโคมหวายอะไรต่างๆนะคะ เห็นคน DM มาถามเยอะมากพอรักลง story อะเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าแต่ละร้านเนี่ยน่าสนใจยังไงอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จะมาซื้อของตกแต่งบ้านเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็จะพาไปดูร้านที่น่าสนใจพร้อมกับใส่แบบ ข้อมูลรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลย ลืมบอกไปนะคะ อันนี้ก็คือมา JJ แต่ว่าที่จอดรถอ่ะ อันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ คือมันจะไม่มีจอดข้างล่างที่หน้าร้านแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมาจอดที่ JJ Mall แล้วก็เดี๋ยวเดินไปกันนะคะ ลืมบอกไปแล้วก็ตะกี้พูดผิดนะคะ ไม่ใช่โต๊ะบาร์เป็นเก้าอี้บาร์นะที่สั่ง ตอนนี้เราก็อยู่โซนของแต่งบ้านนะคะ จะเป็นหมวดหมู่ C ร้านนี้น่าสนใจมากทุกคน คือมันน่ารักมาก ชื่อร้านว่า Saturday Furniture นะคะ นี่โดยเฉพาะอันนี้น่ารักมากดูดิ พิกัดร้าน C36 ถึง 37เจ้าของร้าน friendly มากค่ะทุกคน คุณยศนะคะ เขาบอกว่ารับทำโคมตามแบบด้วย ก็คือมีแบบมาให้เขานะคะ เขาสามารถทำได้ด้วย แล้วก็จะมีร้านนี้นะคะที่ของแต่งบ้านน่ารักมาก จะเป็นพวกแบบโคมไฟนะคะ จะเป็นเนี่ยห้อยๆตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ร้านนี้ก็คือแนะนำนะคะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาบอกว่านำเข้าจากอินโดนีเซียนะคะ แล้วก็จะเป็นงานที่ไม่โหลไม่ซ้ำกับร้านอื่นนะคะ เพราะว่าจะมีงานหวายพวกงานไม้สักต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างจะน่ารักแล้วก็ดูมินิมอลนะคะ ใครสนใจงานประมาณนี้ก็มาดูได้นะคะ ต่อมานะคะอีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ อยู่ตรงโซน B84 นะคะ ชื่อร้านว่า Nina Decor นะคะ มันจะมีดอกไม้แห้งต่างๆ ต้นไม้แห้งนะคะ แล้วก็มีพวกไม้สักบ้างเล็กน้อย แล้วก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบแจกันอะไรเงี้ย ก็คือน่ารักดีนะคะทุกคน น่ารักมากทุกคน คือมันจะมีพวกแบบผลไม้ดูดีมะนาว ลูกพลับส้ม ต่างๆ ของตกแต่งแบบทำครัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกโซนเบเกอรี่ก็มี คือน่ารักสุด ของแต่งบ้านคือน่ารักมาก อันนี้อย่างแบบแผ่นไม้ที่แบบเอาไปวางเป็น prop อะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้จะเป็นแบบในกลุ่มพวกถาดนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเอาไปวางใช้งานจริงก็ได้ หรือจะเอาไปวางแบบเป็น prop ก็ได้ คือมันน่ารักมากทุกคน มันมีทั้งอันเล็กอันใหญ่เลยนะคะนี่ครึ่งวงกลมวงรีอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมาก โดนไปแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ คือทุกคนคือของข้างในอะน่ารักมาก มันเป็นพวกแบบพ็อปตกแต่งแบบคือแบบวินเทจหน่อยๆนะคะ คือน่ารักมาก แล้วก็สิ่งที่โดนมาก็คือพวกถาดไม้ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือชื่อร้านวีล่านะคะ อยู่ประมาณ B90 อีกร้านใน JJ นะคะ ที่อยากแนะนำนะคะ พวกแบบงานเจกันงานเซรามิกต่างๆนะคะ น่ารักมากมา เนี่ยคือมันจะเป็นเจกันแบบลายแบบน่ารักแบบนี้นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณแบบ900อะไรอย่างเงี้ยน่ารักแล้วก็จะมีโทนสีที่เราชอบมากๆอยู่แล้วนั่นก็คือสีขาวนะคะอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบ700อะไรอย่างเงี้ยน่ารักเดี๋ยวเสียเงินค่ะซื้ออันนี้ลืมบอกไปนะคะชื่อร้านอุดมวิทย์นะคะ Zone B Soi 3 นะคะ B114 ถัดมาจากร้านแจกันนะคะทุกคนเราก็คือเจอร้านนี้เป็นแบบเหมือนขายหนังสือปกปลอมอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้แบบวางเป็น prop เอาไว้ถ่ายรูปได้ซึ่งน่ารักมากทุกคนดูดิประมาณ B112 นะคะอยู่ในล็อกนี้คือเห็นแบบนี้นะคะคือมันไม่ได้หนักเลยนะมันจะแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เป็น prop เป็นอะไรคือน่ารักมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะเล่มละแบบ30 บาทอะไรอย่างเงี้ย น่าจะได้ของเพิ่มนะคะก็คือตรงปลายเตียงอ่ะมันยังโล่งมากซึ่งเรารู้สึกว่าอันนี้มันคือน่ารักมากจะไปวางแบบปลายเตียงค่ะ โอนเงินค่ะ <laughs> ก็โดนไปแล้วนะคะสำหรับเก้าอี้ปลายเตียงนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปวาง ได้ไปแล้วนะคะแล้วก็สำหรับร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ Zone B Soi 1 นะคะ ชื่อร้านว่า Uni One Design นะคะติดต่อพี่หนึ่งได้เลยใจดีมากนะคะแล้วก็คุณภาพไม้อะโอเคมากๆคือดีเป็นไม้สักนะคะก็มาอุดหนุนได้อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่แนะนำมากเป็นร้านเซรามิกที่แบบน่ารักแล้วราคาแบบไม่ได้แพงมากค่ะประมาณ400-500-600อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อยู่ที่ล็อก C 170นะคะติดกับ JJ Mall เลย ทุกคนคะให้ดูสภาพในรถตอนนี้นะคะโชเฟอร์คือมีที่นั่งแค่นั้น แล้วของก็คือเต็มไปถึงข้างหลังเลยนะคะเพราะว่าไม่เจียมไง
ก็แน่นแล้ว
ก็คือไม่เจียมก็คือแบบนึกว่าขับรถบรรทุกมาแต่ที่จริงเอารถเก๋งมาแล้วก็คือไม่สำเนียกตัวเองแล้วก็ซื้อของเยอะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอย่าทำแบบนี้ก็วางแผนการเดินทางให้ดีนะคะ อันนี้ก็คือแบบเนี่ย ไม่เหลือที่นั่งแล้ว
สู้ชีวิต ชีวิตสู้
ช้อปปิ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแล้วค่ะ รีบเอาของเอามาจัดวางเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูว่านี่วางชั้นวางของแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกเซรามิกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เตียงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะบอกว่าชอบมากๆเลยอ่ะทุกอย่างที่ซื้อมานะคะ ส่วนใครที่ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบสไตล์เดียวกับรัก เดี๋ยวเราจะใส่พิกัดแต่ละที่ที่แนะนำให้นะคะ ร้านที่เจเจอยู่ที่ description เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้นะคะที่ไปเดินที่เจเจอ่ะอากาศมันแบบ คือเราไม่ได้โดนแดดจริง แต่มันเป็นอากาศความร้อนที่อบอ้าวมากๆเพื่อนๆ เพราะว่ามัน feeling เหมือนฝนกำลังจะตกอะแล้วมันแบบอบอ้าวแบบนั้นอะซึ่งเราจะบอกว่าเคล็ดลับความหอมของรักนะคะ คือรักไม่ได้ฉีดน้ำหอมไปเลย แต่ว่าตัวยังหอม กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมในเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ กลิ่นติดตัวแบบนี้เพราะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มของ Fineline นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้นะคะ เรามีกิจกรรมให้ร่วมเล่นร่วมสนุกกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปร่วมเล่นสนุก รับผลิตภัณฑ์ไปทดลองใช้ พร้อมร่วมสนุกเพื่อรับรางวัลสุดพิเศษได้ที่หน้าเพจ Fineline Thailand ได้เลยนะคะ กับกิจกรรมหอมหรูอยู่นานรีบๆไปเล่นกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้รักทำคลิปต่อไปค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังทำบ้านกำลังหาของแต่งบ้านอยู่ด้วยนะคะ โอเค ใครมีอะไรพิมพ์เมาส์มอยกันค่ะ วันนี้รักๆแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย